หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เมตตาให้ทำคำสอนแก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ใจความสำคัญว่า ทำทานอีกส่วนหนึ่งก็คืออภัยทาน อภัยทานนี้เป็นการให้ทานที่ไม่ต้องลงทุนด้วยวัตถุ แล้วก็เป็นทานสูงสุด พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ใครเป็นผู้มีอภัยทานประจำใจ คนนั้นก็เป็นผู้เข้าถึงปรมัตถบารมี ปรมัตถบารมีนี้เป็นบารมีสูงสุด เป็นบารมีที่จะทำให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน คำว่าอภัยทานได้แก่ การให้อภัยซึ่งกันและกัน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าเราไปคบกับความโกรธก็ดี ความพยาบาทก็ดี กรรมทั้งหลายเหล่านี้จะกำจัดความดีของเรา แม้แต่สวรรค์ชั้นกามาวจรก็จะไม่ได้พบ จะพบแต่อบายภูมิทั้งสี่ประการ พระพุทธเจ้าจึงทรงปรารภแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เธอจงปรารภอภัยทานเป็นสำคัญ เมื่อบุคคลผู้ใดก็ดีที่เขาทำให้เราไม่ชอบใจ จงคิดเสียว่า เราเคยมีกรรมเก่า ที่เคยทำให้เขาไม่ชอบใจไว้ มาชาตินี้เขาจึงได้จองล้างจองผ่านเรา เราคิดให้อภัยเสียมันก็จะปลอดภัย แล้วอีกประการหนึ่งถ้าการให้อภัยเกิดขึ้น ความเร่าร้อนของจิตก็จะไม่มีมีแต่ความผ่องใส